สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกวันทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ วันนี้แต่งตัวแปลกๆนะ <laughs> เขาเริ่มให้สอนลูกเสือแล้วครับ <laughs> ก็ เป็นวันพุธนะครับโรงเรียนผมจะใส่ชุดลูกเสือทุกวันพุธโอเค เรามาพูดถึงเลขกลุ่มนี้กันเลยแล้วกันนะครับ137731โอ้โหเลขมหาโหดเลยนะครับ <laughs> เหมาะกับชุดลูกเสือเหลือเกิน โอเค ผมตั้งโจทย์ของว่าเป็นกลุ่มเลขพลังงานทะลุทะลวง คือจริงๆผมก็ตั้งอย่างเงี้ยมาตลอดก็คือถ้าเลขไหนดูร้ายๆเราก็ตั้งไปทางเชิงบวกเลขไหนดูบวกๆก็ตั้งไปทาง ดูแบบแปลกๆหน่อยๆ <laughs> จะให้เราเห็นทั้งสองด้านของตัวเลขนะครับ คือ ด้วยที่ว่าผมศึกษาแล้วก็ ทำนายมาเยอะ เพราะฉะนั้น เลขสำหรับผมตอนนี้มันไม่ใช่ เรื่องที่เราจะไปตามมัน มันจะตอบโจทย์ยังไงแค่นั้นเองว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น อย่างเมื่อเช้าก็มีเคสขึ้นเข้ามาปรึกษาว่าเลขนี้ทำให้ รวยไหมทำให้ ประสบความสำเร็จไหมหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองไหม เลขมันเป็นแค่แนวทางครับ แต่คนกำหนดก็คือตัวเราเองนะเพราะนั้นอย่าซีเรียสว่าคุณจะมีเลขนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆมากมายที่มันดูแบบพวกคนนั้นคนนี้ทัก ให้ดูช่วงชะตาตัวเองว่าตอนนั้นน่ะดวงดีไหม นะครับดวงดีแล้วมันพุ่งทะยานไหม ให้สังเกตดูได้เลยสำหรับคนผมอ่ะ ได้ทำนายคนที่มี ทรัพย์สินเงินทองมากมายเอาเรื่องนี้กันนะครับแล้วก็มีฐานะการหน้าที่การงานที่ดีสูงๆไปอะไรพวกนี้ผมก็เจอเยอะแยะมากมายซึ่งเลขเขาก็ไม่ได้เป็นเลขตลาด ครับผมใช้คำว่าเลขตลาดเพราะว่าเลขเหล่านั้นถูกดันให้เป็นเลขที่ไปในทางเชิงบวก จนแบบ กลายเป็นพอเราเข้าใจว่ามันเป็นเชิงบวกมากๆเราจะเข้าใจว่ามันจะสะท้อนกลับมาที่ตัวเราแบบว่าเอ้ยดีนะเฮ้ยมัน ใช้แล้วรวยอะไรเงี้ย ผมเห็นเลขคนร่ำรวยเหล่านั้นเลขก็ไม่ได้ดี <laughs> ไม่ใช่ตลาดเลย แล้วอีกอย่างบางคนมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน จากเลขที่มันแย่ๆนั่นแหละ แล้วถามว่าเราใช้เลขดีๆอย่างผมเนี่ยเบอร์ผมก็ถือว่า เลขดีอะไรเงี้ย ในตลาดผมก็ไม่ได้มีเงินเป็นพันล้านเหมือนเขา <laughs> นึกออกใช่ไหมคือผมว่ามันอยู่ที่ความสำเร็จของคนเราตั้งเป้าไว้ตรงไหนเราสบายใจตรงไหนก็คือตรงนั้นคำว่ารวยของเราคือเท่าไหร่มันวัดกันไม่ได้นะครับว่ารวยจนมันเท่าไหร่ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็อย่าซีเรียส แม้แต่เลขนี้เอง137ที่วันนี้ที่คุยกันนะครับมาดูภาพรวมก่อนนะครับบุคลิกภายนอกเป็นคน ดุแบบเงียบๆครับไม่ได้ดุแบบโวยวาย เพราะมันไม่เลข3เนี่ย ก็ถือเป็นคนกล้า คนดูมีพลังงานคนดูมี energy ร่างกายดูแข็งแรงแต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่ เอะอะโวยวาย 1,000,000% อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ขนาดนั้นก็คือ บุกได้ท้าลุยท้าเอาแต่ว่าเหมือนทหารไม่ค่อยชอบพูดอ่ะนึกออกใช่ไหมชอบทำเป็นคนประมาณนั้นอ่ะบุคลิกก็ดูเรียบๆง่ายๆแต่ถ้าเวลาที่ขยับตัวเมื่อไหร่ก็จริงจังรุนแรงบุคลิกอาจจะดูไม่ดึงดูดเรื่องของ ความสวยความงามความหล่ออะไรเท่าไหร่แต่ว่า ได้เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรมีความมั่นใจ confidence อะไร สูงอ่ะนึกออกใช่ไหมครับความมั่นใจเขาสูงมากนะครับแต่งตัวทะมัดทะแมงนะครับสมส่วนดีนะบุคลิกภายนอกจะเป็นแบบนั้น ส่วนวิธีการทำงาน มีพลังงานในตัวเองสูง ที่จะสามารถใช้พลังงานนั้นนะ ทำอะไร13เนี่ย13เนี่ยสำหรับผมคือมันมีพลังงานทะลุทะลวงเป็นนักสู้ที่ ไม่ย่อท้อนะครับลุยได้ทุกงานแต่ว่างานนั้นอาจจะเป็นงานที่แบบต้องกล้าเห็นปุ๊บต้องกล้าทำก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าแล้วมาบวกกับ37ไอ้ตรงเนี้ย ยากเอา นึกออกใช่ไหมครับอันแรกเนี่ยคือเหมือนกับว่าระยะสั้น37นี่ระยะยาว นะครับถ้ามองในเชิงบวกคือทำงานได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ทำได้ เห็นปุ๊บทำได้เลยอ่ะเป็นคนประมาณนั้นอ่ะ ไม่คิดว่าสิ่งที่ทำน่ะ มันจะทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่คนเลขนี้ทำไม่ได้นะครับได้เป็นลักษณะเชิงแบบนั้น นะครับส่วน ถ้าเป็นด้านลบก็คือแน่นอนมันเหนื่อย <laughs> คุณเห็นแล้วคุณทำเลยใครๆก็จะใช้คุณน่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหม เห็นว่าคุณกล้าคุณบ้าคุณบ้าบิ่นอะไรพวกเนี้ย คิดว่าเอ้ย เฮ้ยมันทำได้ว่ะเอ้ยมันอดทนว่ะเอ้ยมันขยันว่ะแน่นอนมันเหนื่อยครับแน่นอนแต่ว่า มองในอีกมุมนึงไงผมให้มองในมุมดีคือพลังงานเยอะอยากทำอะไรก็ทำได้ ไม่มีย่อท้อนะครับ วิธีการกระฉับกระเฉงเลยเป็นคนที่แบบ ไม่ได้เชื่องช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วปูดปาดขนาดที่แบบว่า ปุ้ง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 อะไรขนาดนั้นแต่ว่าเป็นคนที่ค่อยๆทำแต่ทำได้หนักๆอ่ะ ผมให้นึกถึงอาชีพหมอฟันอ่ะ คือแกก็ดูนิ่มๆนะ <laughs> แต่พอแกเริ่มทำฟันนั่นแหละ <laughs> แกแบบคล่องมากจะเป็นลักษณะประมาณนั้นแล้วผมก็เห็นเลข13หรือ37เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดและการใช้อุปกรณ์ใช่ไหม นอกจากเราอาจจะมองไปบางคนมองไปที่พวกช็อปตีรันฟันแทงแต่เรามองไปที่หน่วยงานแพทย์ก็ได้นะครับประมาณนี้ก็ได้ เห็นหมอฟันก็มีเลขนี้กันเยอะหมอฟันบางท่านมี33ด้วยนะ13กับ37ผมเห็นบ่อยแต่33เนี่ยผมก็เห็นบ้างนะครับ อ่ะต่อไปวิธีการตัดสินใจ อันเนี้ยมันอาจจะเป็นข้อด้อยของเลขกลุ่มนี้เลยก็ได้ว่า คือเอาด้านดีก่อนแล้วกัน ด้านดีก็คือเขาตัดสินใจอะไรแล้วทำเลยแล้วจริงจัง แล้วไม่เปลี่ยนแปลง แต่ถามอย่างเมื่อเลขเมื่อวานที่เราบอกว่า25อะไรพวกเนี้ย25 625อะไรพวกเนี้ยใช่ไหมเมื่อวานพูดเรื่องอะไร <laughs> เดี๋ยว เมื่อวานนะครับ เมื่อวานเรา พูดวันนี้ลืมของเมื่อวาน พูดถึง256ใช่ไหมอันนั้นดูแบบ เป็น ตั้งใจดีอะไรเงี้ยแต่สำหรับกลุ่มเนี้ย เป็นคนที่ คิดแล้วมันคือแบบความคิดนั้นต้องใช่แล้ว ใช่แล้วใช่เลยอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับกลุ่มเนี้ยใช่แล้วใช่เลยไม่ใช่แบบว่าเอ้ย ใช่แล้วเหรอ เออเอามาคิดก่อนนะไม่ใช่นั้นคือใช่แล้วจบเลยนะครับใช่แล้วจบเลยนะอ่ะต่อไป เรื่องของด้านด้อยก็คือแน่นอน มันจะคิดอยู่ตลอดเวลามันจะต้องทำสิ่งนี้ให้ได้มันจะต้องได้มามันต้อง ชัดเจนมันต้อง คือมีความเอาแต่ใจค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ เป็นคนที่ คือถ้ามีการขัดใจอ่ะมีการตัดสินใจอะไรที่มันขัดกันเขาก็จะ ไม่เอาเลย แยกตัวออกมาเลยไม่แบบไม่สนใจจะทำแบบเนี้ย ข้อด้อยคือเรื่องของการตัดสินใจแต่ว่าถ้าเขาอยู่ของเขาคนเดียว เดียวโดดๆเนี่ยแนวคิดที่เขาจะออกมาที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยผมมองว่ามันก็อาศัย inner เขาล้วนๆก็เหมือนเลขพวกที่มี3มันเนาะทั่วไปกับเลขแต่มันก็ไม่ได้หนักขนาดเลข8แต่ว่ามันดูหนักแน่นกว่าพวกที่แบบ passion แบบ36 38หรือว่า86 84คือนั้นมันอารมณ์ล้นอารมณ์แบบ ไม่ได้หนักแน่นเท่าไหร่แต่อันนี้คืออารมณ์นี่หนักแน่นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะไปขัดใจเนี่ยยากนะครับ ไม่ได้ว่าหัวแข็งนะคือไม่ยอมเลย <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกว่าหัวแข็งถ้าหัวแข็งมีเหตุผลเยอะๆเนี่ยมันส่วนจะเป็นเลข5ไงแต่อันนี้มันไม่ได้เรียกว่าหัวแข็งอะ เรียกว่าหัวไทเทเนียมแล้วกัน <laughs> นะครับประมาณนั้นนะ โอเค ต่อไปเรื่องของความรัก มองในมุมดีก็คือรักจริงใจครับจริงใจมากแล้วก็ตั้งใจที่จะทำอะไร ให้คนรักอย่างเต็มที่เหนื่อยยากลำบากแค่ไหนก็ต้องหามาให้ได้ ถามว่าเครียดไหม คือถ้าเขารักอ่ะมันก็ไม่เครียดหรอกแต่ อีกด้านหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเขาทุ่มเทขนาดนั้นแล้วคุณยังไม่ซื่อสัตย์ต่อเขาเขาจะเกลียดคุณไปจนวันตายอ่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหมไม่มีทางยูเทิร์น แบบถ้าเลิกกับใครแล้วคือเลิกขาดไม่ต้องมาคุยกันอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยไม่มีแบบ ส่วนถ้าพูดถึงเรื่องพลังทางเพศผมว่าก็โอเคนะ1337นี่เขาก็เด่นอยู่นะครับพลังทางเพศก็โอเคแต่ถ้าเรื่องความอ่อนหวานอ่อนน้อมนู่นนี่นั่นนะกับกิริยาที่แบบ นุ่มนวลอะไรอาจจะไม่ค่อยมีอาจจะเป็นแบบชัดเจนตรงไปตรงมา ข้ารักเองอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้เด่นมากเรื่องความรักส่วนเรื่องการหาเงิน ถ้าเป็นการหาผมว่าถ้าบอกว่าให้คุณไปหาเงินเขาตั้งใจนะเขาตั้งใจเต็มที่เลยตั้งใจว่าจะต้องได้รายได้เท่านี้เท่านี้นี้ส่วนเรื่องการใช้จ่ายก็ปกติ คือไม่ได้เก็บเก่งแต่ก็ไม่ได้ใช้มากขนาดนั้นอ่ะ นึกออกใช่ไหมครับอาจจะมีคิดกังวลคือบางทีการที่มีเลขที่แบบเครียดหน่อยมันจะหมายถึงว่าเขากำลังคิดกังวลเรื่องนั้นๆอยู่บ้างนึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาจะต้องใช้จ่ายเงินแล้วเขาอาจจะคิด นะครับเขาอาจจะมีความคิดขึ้นมาว่าเฮ้ย ต้องใช้อะไรต้องใช้ยังไง กลับกันกับผู้ที่เลขสบายๆนะเลข4เลข6เลข8เลข2บางทีนะเลข2บางที นะครับพวกนั้นน่ะแม้จะหาเงินเก่งก็ตามแต่ก็วิธีการตัดสินใจที่จะปล่อยหรือว่าที่จะใช้จ่ายมันก็ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นผมถึงมองว่าเรื่องเด่นมันอาจจะไม่เด่นเท่าไหร่แต่ถ้าเรื่อง หาอาจจะไม่เด่นเท่าไหร่แต่ถ้าเรื่องเก็บมันก็ดูชัดเจนแล้วก็ดูโอเคกว่า นึกออกใช่ไหมครับก็เลขที่มันแบบเป็นเลขที่หาเก่งๆก็เลขมันจะสลับกันประมาณ อ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะตอบคำถามได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าเป็นเรื่องอุบัติเหตุการผ่าตัดอะไรนู่นนี่นั่นมันเป็นปกติครับคนที่ลุยๆก็ต้องเจอแบบนี้อยู่แล้วอุบัติเหตุนั้นคือถ้ามีเลขแล้วเรารู้ว่าจะถามว่าเลข789เนี่ยเลขมังกรใช่ไหม ก็มีเรื่องพวกนี้เหมือนกัน ก็รุนแรงก็ปะทะอะไรก็เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเรารู้ตัวเองว่าเรามีเหตุบ่อยๆที่ต้องไปเจอคนนั้นคนนี้ต้องปะทะต้องอะไรต้องลุยงานอะไรพวกเนี้ย คือให้มันเป็นการลุยเพื่องานเพื่อชีวิตที่ดีดีกว่าที่จะไปลุยเพื่อไปหาเรื่องใครอะไรเงี้ย คือเราเป็นคนกำหนดสิ่งที่จะลุยนั้นว่าจะลุยกับอะไร มันไม่ใช่ว่าตัวเลขจะให้เราไปเจอแต่เรื่องแบบนั้นไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ขนาดนั้นอย่างผมก็เป็นคนขับรถเร็วเพราะผมก็มีเลขพวกเนี่ย789อะไรพวกเนี้ย แต่ว่าผมจะตั้งตัวในสติในตัวเองเสมอว่า เร็วได้นะแต่อย่าประมาทผมจะบอกตัวเองเสมอเร็วได้แต่อย่าประมาท ทั้งชีวิตผมเลยไม่ค่อย มีอุบัติเหตุแบบร้ายแรงอ่ะแบบรถพังอะไรไม่มีไม่มีเลย เลขท้ายบัตรประชาชนผมก็37นะ 73ไม่ใช่37 73ทั้งชีวิตผมมีอุบัติเหตุแค่ครั้งเดียว ขับรถชนหมาพุดเดิ้ล แล้วมันก็ล้มแล้วแขนผมก็ไปถูกับถนนแค่นั้นนะไม่ได้ชนกับอะไร ครั้งเดียวที่ผมและไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะก็คือมันเป็นแผล ครั้งที่สองก็คือมีมอเตอร์ไซค์แว้น ขับมาชนรถผมคือผมก็ขับปกติแล้วเขาก็วิ่งมาตัด มันก็จังหวะพอดีนั่นคือทั้งชีวิตผมที่ผมมีบัตรประชาชน73นะผมมีอุบัติเหตุแค่2ครั้ง แล้วผมก็ไม่ได้เจ็บอะไร <laughs> แล้วผมก็ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลผมไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย ในเรื่องของอุบัติเหตุไม่เคย แต่ที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ย ไปทำฟัน <laughs> ที่จะได้ไปนอนให้เขาทำนะไปทำฟันฟรี <laughs> ของประกันสังคม นอกนั้นก็ไม่เคยเข้าเลยนอกนั้นก็ไปเยี่ยมคนอื่นอะไรไม่เพราะฉะนั้นผมอยู่ที่ว่าเรากำหนดจิตยังไงว่าจิตจะต้องแบบ ตั้งมั่นในเรื่องไหนสมาธิสติอะไรพวกเนี้ย ถ้าเรามีเลขไหนก็ได้ครับไม่ต้องกังวล โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ